ให้ผ่านถอยให้ผ่านขนานกระแทเลี้ยวแท่เล่ออกไป หักพวงมาลัยไปด้านซ้ายพร้อมกับตัดหัวงานไปเลยครับนี่ แทงมุมแบบ 2 in 1 2 in 1 สูตรเด็ดเครื่องหมายการค้าของอาจารย์แมนตีนผี kubota LC 708รุ่นเก่าเสากลมมาพร้อมกันบักก้องกี้เลียนผาหลัง 225 e Pro ใบ 22 นิ้วจำนวน 5 ใบ กับรถไถ 47 แรงม้าคู่ใจของเขา จังหวะนี้ถอยผ่านขนานกับคันแทแล้วแง่มือใส่เกียร์ไปด้านหน้าแล้วเดินหน้าไปพร้อมหักพวงมาลัยไปด้านซ้าย แทงมุมระบบ 2 in 1 2 in 1 ID มาแล้วเขามาแล้วเนี่ยลบมาเก่าเอาไม้สั่น ไปแล้วเขาไปแล้ว kubota LC 708ขุมพลัง 47 แรงม้า 4 สูบเรียงเสียงหวาน โอ้ยข่อยเมีย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวข่อยขึ้นพ่อข่อยจะเบาไหม ตอนนี้เขาจะแทงมุมรอบที่2ถอยลงไปถอยใบผานขนานกับคันเทนา 45 องศาแล้วใส่เกียร์หน้าออกไปหักพลังพวงอะไรไปด้านซ้าย โอ้ยโอ้ย โอ้ยคากไร ไถหน้าฮุดไถหน้าหองผู้สาวไม่ห้างแม่ไม้กระเทยอย่าเพิ่งโทรมา ผู้สาวหรือว่าแม่เท่ามีลูกสาวสวยโทรมา หรือว่าทักเฟซ ช่างแมนการไฟฟ้าได้เลยว่าสั้นว่า ตอนนี้เขาถอยหลังออกไปหย่อนหางเล็กน้อยเพื่อเล็งเรดาร์และวาง 45 องศาใส่มุม แล้วกระแทกคันเร่งออกมาจังหวะนี้ไม่เลี้ยวเท่าไหร่เพราะว่ามันแทงมุมเสร็จแล้ว เอา เดี๋ยวโปรโมทต่อ อย่าลืมลูกเด็กเล็กแดงพ่อห้างแม่ไม้ โอ้พ่อห้างไม่เอา แม่ไม้ แม่ห้างลูกติดลูกไม่ติด ไม่ว่าจะเป็น แม่เท่าที่มีลูกสาวสวย นากกไม้หลายไม่เคยกลัวหญ้าเยอะไม่กลัวเฟืองเยอะไม่กลัวลูกสาวไม่มีไม่ไป จังหวะนี้เดินทางมาแล้วหักพวงมาลัยไปด้านซ้ายเล็กน้อย เติมคันเร่งด้วยเกียร์ไฮ2รอบที่ประมาณ 1,900 ถึง 2,000 รอบ เหงียนคอมาดูผ่านหน้าเล็กน้อย ย่านมันด่าหัวเฟียงแล้วมันไถไม่ลง เขาจะหาว่าเราคดโกงเขาได้ตอนนี้ก็ถอยหลังออกมาถอยหลังออกมากับคันเร่งที่จมไป หากองไฮดรอลิกแล้วตอนนี้เหยียบมิดด้ามเลยตอนนี้ถอยไปแล้ว 45 องศาเข้าเกกันแท แล้ววางผานแล้วเลี้ยวซ้ายออกมาทันทีจังหวะนี้การแทงมุมไม่มีใครสู้เขาได้เพราะว่าเขาเร็วซะเหลือเกินสำหรับนาดินทรายไถสบาย นาดินโพนไถไปมันก็ไม่แลนแลนมันก็ฟรีทิม นาแบบนี้ถอยแทงมุมแบบนี้สบายไม่ต้องห่วงว่าโซ่เขาจะขาดตั้งแต่เขาใช้รถมาโซ่ไม่เคยขาดส่วนมากเป็นสนิมได้เปลี่ยนใหม่ จังหวะนี้เขาถอยหลังออกไปถอยหลังออกไปเพื่อที่จะ ไปแทงเอาตอนนั้นออกมาต่อบางคนถามว่าแทงมุมแบบนี้มันจะโกนไหมผ่านหน้าเรามีเลี่ยมม่วงๆอยู่ถ้ามันโกนเราก็ยูดินใส่นะครับ จังหวะนี้เขาจะทำยังไงต่อโอ้เพียงหนาหญ้าเยอะกับไฟขีดไม่ได้เดี๋ยวเขาจับหัว ลากออกมาลากออกมา อย่าลืมอย่าลืม kubota L47 รุ่นเก่าเสากลมท่อเสียงดังๆ กองไอดีสีม่วงเวทข้างสีม่วงกับผันใบ22 นิ้ว5 ใบต้องอาจารย์แมนตีนผีอาจารย์แมนตีนผีเท่านั้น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  <laughs> โอ้ยเอาแต่สิเฮ็ดไป ราคาไถไม่แน่ไม่นอนขึ้นอยู่กับสภาพหนังหน้าของแต่ละบุคคล และเงินในกระเป๋าว่ามีมากน้อยเพียงใดถ้า1 ไร่ให้ไปไถก็ประมาณ300ถ้า2 ไร่ให้ไปไถก็300ถ้า10 20 30 40 ไร่ให้ไปไถไม่ใช่300นะแต่เป็น 3,000 กว่าบาท 4,000 5,000 6,000 แล้วแต่นาเจ้าน้อยเจ้าหลายสำใด สำหรับใครที่มีลูกสาวสวยแต่ลูกสาวไม่เล่นด้วยอาจารย์แมนก็ไม่ไปไม่ไปเหมือนเดิมสำหรับมีลูกชายเอาไว้ทีหลัง โอ้ยตอนนี้โอ้ย สัตว์ปวดเอ็นงอนมาก สำหรับเจ้า kubota L47 รุ่น 08 รุ่นเก่าเสากลมคันนี้เขาได้มาในมือสองราคาน่าจะ30 กว่าๆนะ ตอนนี้เขาก็ใช้หาเงินมาหลายฟ้าหลายปีแล้ว สามารถไถได้หมดไม่ว่าจะเป็นนาลมนาน้ำนาขี้ดินทรายนาแห้งนาผง หรือว่าไถดำไถหวาน ไถโพน ไม่ว่าจะเป็นปลูกผักบัวหัวหอมบักพริกผักพาย บักแฟงแตงเต้าบักเผาส้มโอฟักแฟงแตงโมชโยโฮเฮลปลูกได้หมดทุกอย่าง ขอแค่เอื้อนใส่เอื้อนหาอาจารย์แมนตีนผีหรือว่าช่างแมนการไฟฟ้าช่างแมนการไฟฟ้า ตอนนี้เขากำลังเก็บมุมเขากำลังไถซ่อนคัน ตอนนี้เขาไถไปสุดแล้วเขาก็จะยกผานหลังแล้วใส่เกียร์ถอยหลังออกมาอ้าวตอนนี้หลังคาเขาเสียบกับ กก บักกะถินอลงแล้วถอยออกมามือกำ control ใบมีดหน้าแล้วใส่เกียร์เดินหน้าวางผานวางผานแล้วดันไปกบหองนี่แหละแทงมุมแล้วมันจะโกนใบมีดหน้าเลี่ยมม่งๆเราก็ดันคืนให้เขา จังหวะนี้เขาจะดันรอบที่สองแล้วเขาก็จะถอยไหมถอยถอยถอยออกมา เก็บตีนจักหน่อย แล้วเขาก็จะลูบรอบที่สามพร้อมกับเลี้ยวพวงมาลัยไปด้านขวาแล้วก็จะเก็บรอบสุดท้ายไปเลย จังหวะนี้เขาถอยผ่านหางแมงงอดของเขาจำนวน5ใบ ถอยเข้าไปให้ถึงมุมแล้ววาง control ลง แล้วใส่เกียร์เดินหน้าตาเขาก็เลี้ยวมองไปดูใบผานว่ามันจะขนานไปกับคันแทหรือว่ามันจะแง่ขึ้นไปโพดหรือมันจะโดดเข้ามาด้านใน ตอนนี้เขาได้เดินไปถึงที่หมายตำคันแทแล้วเขาก็จะถอยออกมา พร้อมกับมือกำ control ผานหน้าแล้วยูขี้ดินไปถมแกเหมือนเดิมไม่อย่างนั้นปลาค้อนของแม่ใหญ่สีแม่ใหญ่สาแม่ใหญ่มาแม่ใหญ่มี ก็จะกระจายอยู่ทั่วทั้งนาทำให้การเก็บปลาค้อนนั้นลำบากมากยิ่งขึ้น เขาจึงใช้ผันหน้าเลี้ยมม่วงของเขาดันยูให้เสมอแล้วเขาก็หย่อนหางเล็กน้อยเพื่อกาเรด้าแล้วถอยไป ปงบักขี้เมาใส่กันแทแล้วกระแทกคันเร่งออกมาจังหวะนี้เขาใช้รอบเดินเบาเพื่อที่จะไม่ให้เกกันแทมันสาดออกมาไกล ไม่อย่างนั้นมันจะส่งผลให้การปั่นหรือว่ามาไถรอบต่อไปมันสาดไม่ถึง ตอนนี้เขาถอยหลังออกมาซ้ำเนื่องจากว่าหญ้าหวายมันหนาสาเหลือเกิน ตอนนี้เขาได้เดินทางใกล้จะถึงแกนี่คือแกสุดท้ายที่เขาจะไถแต่ไม่ใช่แกสุดท้ายที่เขาจะยูดินเพราะมันเหลืออีกหนึ่งแก ตอนนี้เขาถอยหลังออกมาพร้อมกับคำว่าไงหาแม่มันเทนอละวะท่านถอยออกมาซ้ำอีกหนึ่งรอบเนื่องจากว่าหญ้าหวายมันไหลสะเหลือเกิน รอบที่สาม เขาก็ยังอุทานว่ามันไม่เข้า รอบที่สี่ถ้าไม่เข้าคงจะใช้ผานหน้ายู่แล้วนะ รอบที่สี่ไถลงไป โอ้โหตอนนี้ผานสันที่รี่ลึกมากเลยท่านผู้ชม นี่คือการไถหุดไถหองเพราะว่าเขาจะมีไถรอบต่อไปในเวลาหวาน ถอยหลังออกไปใกล้เสาไฟฟ้าแล้ววางผาน สัญญาณคันเร่งออกมาจังหวะนี้คือห้องสุดท้ายที่เขาจะไถไป นี่คือห้องสุดท้ายไถไปสุดเขาก็จะถอยหลังออกมาแล้วก็ซาวใส่ control ผานหน้ายูถมห้อง ไม่อย่างนั้นปลาคอดไม่มีเมียสีไม่ใช่สาก็จะ ย้ายไปทุกที่เหมือนที่บอกไว้ จังหวะนี้เขายูบาทเดียวเต็มห้องอ้าวไม่เต็มเท่าไหร่ถอยหลังออกมา เอาอีกหนึ่งรอบหรือเปล่า ใส่เกียร์เดินหน้าไม่เข้าใส่รอบสองดังฟ้งดงเลยแล้วยูไปถอยหลังออกมา ใส่เกียร์เดินหน้าแล้วบีบแต่อันหอยโค้งเสียงเล็กน้อยเหมือนบักหอยสังของพามเป่า แล้วเขาจะขึ้นไปฝั่งนั้น อย่าไปไถหน้านั่นมันคือโคกป่าเป้งถนนหลวงที่หลวงอย่าไปไถเดี๋ยวเขาจับหำนะ ขณะนี้เขาเสร็จแล้วเขาจะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ โอ้ ลองผ่านหน้าอ้าวมันไม่ใช่นี่มันเป็น สนามเขาเอาไว้ซ้อมขับรถนะอย่าไปไถของเขานะหัวหน้า เดี๋ยวเขาจะปล่อยนายนะ ไปแล้วครับ อาจารย์แมน ทดสอบทดสอบ test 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 ไปตามก็ไม่ <laughs> โอ้ โบย โอ้ม่วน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 ดีม่วนดี แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ได้การได้การเนี่ยนี่ เบยหันอ้อมล้อมอ้อมล้อมปันมองมองแผ่นยายเหรียญ โอ้ โอ้ถมบวกไงเขาพร้อม โอ้ ได้การได้การ